ต้องจากกันไปแล้วใครกันเล่า ที่จะคลอเคล้าเอาใจ เมื่อยามที่เราห่างไกล
หัวใจคงเหงา แสนเศร้าเพียงใด ต้องห่างเธอไปเหมือนใจหลุดลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราฝ่ายสารสนเทศนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกพวกเราว่า
AGRIS
สวยทุกวันค่ะ
จ็อกกิ้งค่ะ
สนามอินทรีค่ะ
KPI ค่ะ
รักสุขภาพค่ะ สวยและรวยมากค่ะ
ไกด์ท่องเที่ยวครับ
น่ารักค่ะ
แม่บ้านค่ะ
สุขุมค่ะ
เลือกโต๊ะจีนได้ถูกใจค่ะ
น่ารักค่ะ
ที่จอดรถครับ
เรียบร้อยค่ะ เขียนคู่มือค่ะ
พี่สาวใจดีค่ะ การบ้านค้างส่งค่ะ
ข้าราชการดีเด่นครับ
เห็นด้วยกับคนก่อนหน้าค่ะ
สายบุญค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อค อยเปียก
เรื่องแห่งความผูก
ขอเป็นตัวแทนน้องๆและพี่ๆฝ่ายสารสนเทศนะคะในการอวยพรพี่ๆทั้ง3คนนะคะก็ขอให้พี่ๆนะคะคือรักษาสุขภาพมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วถ้า เกิดว่าผ่านมา ที่สำนักหอสมุดผ่านมาที่มอเกษตรก็ให้แวะหาน้องๆบ้างนะคะ ค่ะ
ค่ะขอให้มีความสุขวัยเกษียณนะคะ ขอให้ได้ทำในสิ่งที่อยากทำมาตลอดชีวิตและยังไม่ได้ทำค่ะ
ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่า ที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป